สดๆบอ
อยู่
อันนี้
อยู่ปออะไรคะ
ซ้ำข่อยขึ้นในบ่เนี่ย
ได้แล้วครับ
อยู่ปออะไร
แม่นบอก
ขี่เลยลองขี่เลยครับผม
คะ เออเห็นตั้งแต่ดัก
คุณยายหนูอยู่ป.1 ค่ะ
อยู่ป.1 บังเอิญหลานอยู่ป.3
หนูไปโรงเรียนก่อนนะยาย
จ้าขับดีๆนะอย่าไปชน อย่าไปชนรถ <laughs> ใหญ่เอาไปแล้วไปแล้ว เอาเลยอ้าวอ้าวอ้าวมามา
เอาชอบสีไหนให้เลือกสีขาวตัวนั้นกับตัวนี้
เอาสีนี้แหละแจ่มดีเนาะอ๋อเด็กหญิงเอเชียสยามชอบสีนี้
บอก ว่า แต่พี่
อืม
อันนั้นคันนั้นใหญ่กว่าตี
ใหญ่ครับคันใหญ่
ใหญ่
แม่น
หรือสิเอาแบบใหญ่
ล้อ
บ่ค่ะสีขาวแหม่
เอาออกมาเบิ่งกันนะสนะ
เอามาให้เบิ่งเลยค่ะให้เพิ่นเลือกคนราคาเดียวกันเนาะ
อืม เอามาเบิ่ง
อันนี้นะคะพี่นันอภินันทนาการจากพี่ๆนะคะ ที่ ได้มี เขาเรียกว่า มีจิต เมตตาอนุเคราะห์ซื้อสติกเกอร์ให้เอเชียสยามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เอเชียสยามก็ขอส่งต่อให้กับหลาน พี่ดุษณีสปาชาแนล
ขอขอบคุณนะคะอานิสงส์ตรงนี้
นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากสติกเกอร์เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเงินเดือน YouTube ยังไม่ออกหรอกเพียงแต่ว่าเราคำนวณแล้วว่า
ค่ะ
มีพี่ๆนะคะ หรือน้องๆนะที่ มีน้ำใจ เขาเรียกว่าซื้อสติกเกอร์ให้พี่เอเชียพี่เอเชียก็เลยเอาส่วนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาเขาเรียกว่ามาส่งต่อมาส่งมอบให้กับเพื่อนเรา นะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ขอขอบคุณพี่เอเชียสยามชาแนลนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ
จ้าเช่นกันค่ะด้วยความยิน
FC เพื่อนๆพ้องน้องพี่
อันนี้คันนี้มันจะเผื่อคนใหญ่ก็ขึ้นได้
เออ
อ่ะเดี๋ยวหนูขึ้นป.2แล้วหนูจะขึ้นคันนั้นให้ดู
เออ หรือจะเอาคันนี้เนาะคันนี้มันสูงไปหรือเปล่า มันเด็กมันตัวไม่โตเท่าไหร่เนาะ
แต่คันนี้มันแข็งเหมือนจะแข็งแรงเนาะ
เอออ่ะ เอาลองดู
มันใหญ่เลยของคนใหญ่เลย
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ FC พี่เอเชียสยามด้วยนะคะ ที่รวบรวมเป็นสติกเกอร์
มันใหญ่นะคะ
คันนี้ก็พอดี มัน
อันเด็กน้อยมันใหญ่จะเสือใหญ่ก็ได้อันนี้มันใหญ่โพด
เออ เออ แมนอยู่
ดูขาหนูยัง
อืม
ฮะ
เอา
ไม่ถึงเลยอ่ะ
เออ เอารุ่นนี้แหละดี
เอารุ่นเล็กใช่ไหมครับ
พอดีจ้ะ
เอาสีแจ่มๆเนี่ยเนาะ
เออจ้ะ
แต่อันเนี้ยคือเราชอบไง
แบบเป็นนั่นแหละครับ มันสวย
มันก็เอาลงมาบ่ได้แล้วพี่มันสูง
อันมันใหญ่ก่อนจังว่ากัน
อันนี้สำหรับ ความสูงระดับนี้
อ่ะ
อันนี้คือของเด็กขี่ได้อยู่
ค่ะ
ป.3 ป.4 อ่ะเอาสีส้มแล้วกันเนาะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ อุตส่าห์จังหวัดยโสธรบิ๊กซียโสธรค่ะ เอาเด็กหญิงเอเชียลองขึ้นดูอีกหน่อยสิคะ
เด็กหญิงเอเชีย
เด็กหญิงเอเชียสยอง
เด็กหญิงดุษฎีมาขึ้นซ้อนเร็ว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 
โอเคนะคะ เอาจะปิดกล้องแล้วนะ หันหน้ามานี่ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ